เรื่องของการผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้กับกับทุกคน เขาเหมือนเหมือนฆ่าคนคนหนึ่งทั้งชีวิต หน่วยงานภาครัฐเราทำงานไม่เท่ากับสื่อออนไลน์ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ แอปพลิเคชัน อี เอส เอส สิ่งแรกเราคงต้องต้องให้ทุกคนรู้เท่าทันสื่อนะคะ หน่วยงานภาครัฐเราในเรื่องของการป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ยยังยัง ทำงานไม่เท่ากับสื่อออนไลน์เหล่านั้นนะคะ ให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของสื่อออนไลน์ ถ้ามีการเผยแพร่ไปในทุกเพศทุกวัย เรื่องของการเท่าทันสื่อนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการดูแลผู้เสียหายหรือการบังคับใช้กฎหมายก็มีบทบาทหลักสำคัญในการที่จะมาร่วมกันแก้ไขปัญหาเรื่องของการค้ามนุษย์ในรูปแบบของไม่ว่าจะเป็นผลิตและเผยแพร่สื่อหรือเรื่องของการป้องกันปราบปรามการค้าประเวณี คนในครอบครัว คนในสังคมต้องมีความตระหนักรู้แล้วก็เข้าใจมากกว่าที่จะไปซ้ำเติมเขา แล้วก็เรื่องของการผิดพลาดมันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้กับกับทุกคน สิ่งเหล่านี้มันมันมันต้องร่วมกันตั้งแต่คนในครอบครัวคนในสังคมต้องเข้าใจตัวผู้เสียหายในส่วนของตัวผู้ต้องหา ถ้าเราทราบว่าบุคคลคนไหนกระทำผิดลักษณะแบบนี้ก็ควรจะต้องแจ้งเหตุให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดำเนินการ ทางกฎหมาย ถ้ายังแบบไม่กล้าแจ้งตำรวจก็แจ้งทางพม.ก่อนก็ได้นะคะ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ก็มีไว้แอปพลิเคชัน อี เอส เอส นะคะ ก็เป็นการแจ้งเหตุในจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาสังคม ปัญหาความรุนแรงในครอบครัว หรือปัญหาเรื่องเด็ก ก็สามารถแจ้งเหตุไปตรงนี้ได้ ถ้ามีการรายงานมา มีการแจ้งเหตุมา ทั้งตำรวจแล้วก็พม.ก็พร้อมค่ะ ที่จะไปดูแล แล้วก็เข้าไปช่วยเหลือเพื่อที่จะดำเนินการได้ทันเหตุการณ์ค่ะ